สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาเรียนเรื่องการวัดตำแหน่งของข้อมูล วิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สอนโดยครูธนพัฒน์ธีรธรวงศ์การวัดตำแหน่งของข้อมูล ในทางสถิตินะครับ สามารถบอกได้เลยนะครับ ว่าข้อมูลที่เราสนใจอยู่ในตำแหน่งใดของข้อมูลทั้งหมด โดยมีข้อมูลอื่นประกอบ และสามารถบอกได้เลยว่าตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งที่ดีหรือไม่เพียงใดในกลุ่ม โดยการบอกตำแหน่งนะครับ ใช้ 3 ลักษณะก็คือ quartile decile percentile ขยายความหน่อยนะครับว่าการบอกตำแหน่งถ้าเป็นในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย สมมุติว่าเราสอบได้ที่ 4 นะครับ เราก็ต้องบอกอีกว่าทั้งห้องมีทั้งหมดกี่คนนะครับ ถ้าได้ที่ 4 จากทั้งห้องนะครับ มีทั้งหมด 10 คนนะครับ อันดับที่เราได้ก็คือเป็นกลางๆนะครับ แต่ถ้าเราได้ที่ 4 จากทั้งห้อง 30 คน เราก็เรียนได้อยู่ในลำดับต้นๆนั่นเองนะครับ แต่ในทางสถิติเนี่ยนะครับ เราบอกตำแหน่งทีเดียวเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะทำให้เขารู้ได้เลยนะครับ ว่าข้อมูลเนี่ยนะครับ ทั้งหมดมันมีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความหมายทีละตัวนะครับ ควอไทล์นะครับ เป็นการแบ่งข้อมูลเรียงจากน้อยไปมากออกเป็น 4 ส่วน โดยที่แต่ละส่วนมีจำนวนข้อมูลเท่าๆกัน ควอไทล์ที่ 1 นะครับ ก็คือค่าที่มีจำนวนข้อมูลน้อยกว่าค่านี้อยู่ประมาณ 1 ใน 4 ของจำนวนข้อมูลทั้งหมดหรือร้อยละ 25 ควอไทล์ที่ 2 คือค่าที่มีจำนวนข้อมูลน้อยกว่าค่านี้อยู่ประมาณ 2 ใน 4 ของจำนวนข้อมูลทั้งหมดหรือร้อยละ 25 ควอไทล์ที่ 3 คือค่าที่มีจำนวนข้อมูลน้อยกว่าค่านี้อยู่ประมาณ 3 ใน 4 ของจำนวนข้อมูลทั้งหมดหรือร้อยละ 75 ขั้นตอนในการหาค่าของควอไทล์นะครับ ในตอนนี้นะครับเราจะใช้กับข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่นะครับ ก็คือยังไม่ได้ใส่ลงไปในตารางนะครับ อันดับแรกเนี่ยนะครับ เราจะต้องเรียงข้อมูลนะครับ จากน้อยไปมากนะครับ แล้วหาตำแหน่งนะครับ จากควอไทล์ เดี๋ยวจะมีสูตรนะครับ พอจากค่าตำแหน่งที่ได้เราก็ไปหาค่านะครับ สูตรที่ใช้ในการหาควอไทล์นะครับ ก็คือ r คูณ n บวก1นะครับ หารด้วย4นะครับ โดยค่า r เนี่ยนะครับ ก็คือควอไทล์ที่เราต้องการหานะครับ ก็แทนเป็นเลข 1 2 3 ไปได้เรื่อยๆนะครับ ถึงเลข4นะครับ n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด ตรงนี้ถ้าเป็นควอไทล์ที่1นะครับ เราก็แทน r เป็น1ไปนะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่ที่สูตรก็จะเป็น1คูณ n บวก1ส่วน4นะครับ ควอไทล์ที่2นะครับ ตำแหน่งก็จะอยู่นะครับ เวลาเราจะหาก็คือแทน r เป็น2 2คูณ n บวก1ส่วน4นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกันครับ ตำแหน่งของควอไทล์ที่3ก็คือ3คูณ n บวก1ส่วน4เรามาดูความหมายของตัวต่อไปนะครับ ก็คือ decile decile นะครับ เป็นการแบ่งข้อมูลจากน้อยไปมากออกเป็น10ส่วนนะครับ โดยแต่ละส่วนนะครับ มีจำนวนข้อมูลเท่าๆกัน เดไซน์ที่1นะครับ ก็คือค่าที่มีจำนวนข้อมูลน้อยกว่าค่านี้อยู่ประมาณ1ใน10ของจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ หรือ 10% เดไซน์ที่2นะครับ ก็คือค่าที่มีจำนวนข้อมูลน้อยกว่าค่านี้อยู่ประมาณ2ใน10ของจำนวนข้อมูลทั้งหมดนะครับ ความหมายนะครับก็จะไปตามตัวเลขนะครับ3ใน10 4ใน10นะครับ จนถึงเดไซน์ที่9นะครับ ก็คือค่าที่มีจำนวนข้อมูลน้อยกว่าค่านี้อยู่ประมาณ9ใน10ของจำนวนข้อมูลทั้งหมด ขั้นตอนในการหานะครับของ decile ก็จะเหมือนกับของควอไทล์นะครับ ก็คือเรียงข้อมูลนะครับจากน้อยไปมากนะครับ เสร็จแล้วหาตำแหน่งของ decile จากตำแหน่งที่ได้นะครับ ก็นำไปหาค่านะครับนะ decile ที่1นะครับ สูตรนะครับนะ decile ที่1นะครับตำแหน่งก็จะอยู่ในค่าที่1คูณ n บวก1ส่วน10นะครับ decile ที่2ก็คือตำแหน่งก็จะเป็น2คูณ n บวก1ส่วน10นะครับ เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง9นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งก็จะอยู่ที่9คูณ n บวก1ส่วน10นะครับ สรุปเป็นสูตรได้นะครับ สูตรในการหาตำแหน่งของ decile นะครับ ก็คือ r คูณ n บวก1ส่วน10นักเรียนสังเกตนะครับว่าตัวนี้ decile นะครับ จะส่วน10ส่วนถ้าเป็นสูตรของควอไทล์จะเป็นส่วน4ตามจำนวนข้อมูลที่ถูกแบ่งนะครับ decile จะถูกแบ่งเป็น10ส่วนนะครับ ส่วนควอไทล์เนี่ยนะครับ ข้อมูลจะถูกแบ่งเป็น4ส่วน นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะครับ การหาค่านะครับ ตัวอย่างนะครับคะแนนสอบวิชาสถิติของนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นดังนี้นะครับ นะ ให้นักเรียนหาค่าเดไซน์ที่3กับควอไทล์ที่2อ่ะเราเริ่มเลย นะครับข้อมูลทั้งหมดมีทั้งหมด9ตัวนะครับ9จำนวนนะครับก็แทน n เท่ากับ9ลงไป หลังจากนั้นเรามาเรียงข้อมูลนะครับ จากน้อยไปมาก นะครับน้อยสุดก็คือ16มากสุดคือ35พอเราเรียงแล้วนะครับเราก็แทนลงไปในสูตร นะครับ หาเดไซน์ที่3นะครับสูตรในการหาตำแหน่งก็คือ3คูณ n บวก1 n ก็คือ9ก็คือคูณด้วย9บวก1นะครับก็คือ3คูณด้วย10หารด้วย10นะครับ ตรงนี้จะอยู่ในตำแหน่งที่3นะครับ พอได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยนะครับ นะนักเรียนก็ไปดูว่าตำแหน่งที่3เนี่ยมันเป็นค่าที่ เป็นเลขอะไรนะครับคะแนนสอบเป็นเท่าไหร่นั่นเอง นะครับ ก็ตัวที่3มีค่าเป็น20ตรงนี้เราก็ตอบได้แล้วครับว่าเดไซน์ที่3ก็คือ20นะครับ นะ ก็คือเราหาจากตำแหน่งนะครับได้ตำแหน่งที่3นะครับแล้วเราค่อยไปตอบ ว่าค่านะครับของตำแหน่งที่3นะครับมีค่าเป็นเท่าไหร่ มาดูการหาควอไทล์ที่2ควอไทล์ที่2นะครับแทน r เป็น2ลงไปนะครับคูณ n บวก1 n ก็คือ9บวก1นะครับหารด้วย4เพราะเป็นการหาควอไทล์นะครับ ตรงนี้ก็จะได้ตำแหน่ง อยู่ตัวที่5นะครับ ทำเหมือนเดิมครับนักเรียน นะครับนักเรียนก็ไปนับนะครับว่าตัวที่5เป็นเลขอะไร นะครับเราก็จะได้ตัวที่5มาแล้วค่าเป็น29นะครับ เราก็สรุปได้ว่าควอไทล์ที่2ก็คือ29นั่นเอง นะครับการหาค่าในตำแหน่งนะครับตอนนี้นะครับเราเรียนไปแค่ควอไทล์กับเดไซน์นะครับ ก็จากตัวอย่างที่ ให้นักเรียนดูนะครับก็ให้นักเรียนไปทบทวนดูนะครับน่าจะพอที่จะเข้าใจนะครับในบทเรียนได้ นะครับ วันนี้ครูก็ขอจบนะครับ คลิปการสอนออนไลน์นะครับไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับนักเรียนทุกคน